สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ โอ้ ขี้ฟ้ามาอีกแล้วครับ เมฆฝนมาอีกแล้ว เอ้า อยู่เฮือนน้อยจัดหลอยนี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ไปต่อ พ.ร.บ. รถ ไปต่อภาษีประจำปีของรถนะครับ ฮอดแต่กลับมานะครับ น้องบูบูต่อเรียบร้อยนะครับ กะสิล้างทำความสะอาด กะสิผ้าคลุมไว้ครับ แต่ว่าตอนนี้ถ้าพาสปอร์ตอยู่ พาสปอร์ตบ่ทันมาอยู่ เข้าไปถามเบิ่งอยู่ไปรษณีย์มื้อนี้ เพิ่นว่าบ่ทันได้มาฮอดนะครับ สิฮอดมื้อใดน้อพาสปอร์ตน้อ อยากเมือแล้วนะครับ ทีแรกว่านัด 18 กะมื้อนี้นะครับ แต่บ่ทันมานะครับ เข้าไปถามเจ้าหน้าที่ทางไปรษณีย์ เพิ่นว่าบ่ทันมาว่าซั่น ก็เลยไปต่ออันทะเบียนรถ ต่อ พ.ร.บ. เรียบร้อย ปี 66 บัดนี้นะครับ น้องบูบู กลับมาบ้านฝนสิตกครับพี่น้อง บัดนี้ออกมาแต่เขมราฐวังหันนะครับ ฝนก็สิตกแล้ว บรรยากาศค่ำมาแม่นมาโลด ฝนก็ดีแหล่มาอีกแล้ว ออกเมือนามื้อนี้นะครับ ไปเบิ่งนา ไปเบิ่งงัวอยู่นากะ ให้เพิ่นฉีดยาให้งัวเจ็บขา งัวเขาเจ้าว่าเป็นไข้ 3 มื้อว่าซั่น เขาเจ้าทักมานะครับ เพิ่นว่าไข้ 3 มื้อว่าซั่น เพิ่นว่า อ้าย เสร็จละเสียบใหม่ว่าหั่น เห็นเอางัวมาผูกอยู่นี่อยู่พุ้น ยามฝนบ่มีหม่องไปเลี้ยงดอกพี่น้องนะครับ โอ้ รถก็ดี จักว่าถืกอีหยังแน่ ขี้ตมขี้ตอก ฝนตกนะครับ สิได้ล้างไว้พุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย เอา มาอีกแล้วครับ ขี้ฟ้าก้อนบักใหญ่พุ้นน่ะ ดำคือมึกมาอีกแล้วฝนนะครับ มื้ออื่นกะสิสูผูกแขนให้เฒ่าพ่อ เพิ่นไปผ่าตัดมา หัวแต่อันย่างได้ หัวแต่ฟื้นนะครับ ก็เลยว่าให้ผู้เฒ่าผู้โถผูกแขนนะครับ มื้ออื่นเช้าแต่เช้านะครับ มื้อแลงก็เฮ็ดกับข้าวสู่ผู้เฒ่ากิน เฮ็ดขัน อันพาขวัญ เฮ็ดหยัง เฮ็ดขันอิหยังของเพิ่นเอิ้น พาขวัญนั่นล่ะ <laughs> นะครับ ให้เพิ่นผู้เฒ่ามาตุ้มโฮมกันมื้อแลง มื้ออื่นก็สิผูกแขนให้เฒ่าพ่อแต่เช้านะครับ เฮ็ดให้มันแล้วก่อนสิเมือนะครับ สิข้าม สปป.ลาว ก็ถ้าพาสปอร์ตนะครับ อีกจักมื้อบุจั่งสิได้ พาพี่น้องเลาะบ้านยามมื้อแลงก่อนพี่น้องครับ บัดนี้นะครับ เฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งอีกจักคลิปก่อนนะครับ บรรยากาศเป็นจั่งใดแน่ ฝนตกดูๆ โอ้ย ยอดบักกอกคืองามแท้ กินกับลาบปลานี่แหล้วมื้อแลงนี่ แกไปกินกับลาบปลา ได้ปลาตองมานะครับ สิลาบปลาตองมื้อแลง จะลาบปลาตองตัวใหญ่ๆ ปลาตอง ลาบเหนียวๆ ผักเม็กข่อยบ่เกิดบ่ทางนั้นเชฟใหม่ ผักเม็กข่อยบ่ขึ้นบ่ ผักเม็ก หม่องเลี้ยงงัวกันนี่ละพี่น้องเดินน้อยๆนี่ละ บ่ได้ออกเมื่อไฮ่เมื่อนา งัวจานลอยอยู่หน้าพุ่นละอันนี้งัวเชฟใหม่เพิ่น มื้อนี้ก็ออกไปฉีดยาให้งัวอีแดงต้อยข่อยเจ็บขาเป็นไข้บ่ ไข้3มื้อเขาเจ้าว่า โอ้ยผักเมกเสียจังได๋นอสิได้ตัดลงบ่เหรอ ตัดให้มันแตกใหม่ผู้ใดว่าสิมาตัดให้คือบ่มาตัดจักเทื่อนอ ว่าเอาอันเลื่อยมันใส่เหงามันนี่ตาดโลดนี่ ได้ฟืนบักหลายนึงเด้นี่ โอ้ยบักขามข่อย บักขามโขงยักษ์ข้างบ่ได้กินหมากบ่ทันได้ใหญ่ดอกเล็กน้อยมาเก็บกินเบิดมันต่ำ ขามโขงยักษ์ ก็สิแต่งเอานี่แหละสิแต่งให้มันบ่ให้มันสูงแฮง ตัดแกงออกมันเป็นพุ่มนะ ผู้ใดมาไถอันนี้ตัวนี้เนาะหม่องเลี้ยงงัวนี่ ผู้ใดมาไถเพิ่นสิเฮ็ดหยังนี่ ปลูกมันบ่ นี่ เพิ่นมาไถเพิ่นสิปลูกอิหยังเลย หม่องเลี้ยงงัวเพิ่น ดอนน้อยๆ ผักเมกนี่ว่าสิตัดลงพี่น้องครับตัดอันเหงามันจักหน่อยนึงเพราะมันสูงโพดมันกินบ่ได้แล้วมันสูง ว่าให้เชฟไม่เอาพักกันเอาเลื่อยมาตัดให้นี่ ตัดต่ำๆนี่มันเป็นพุ่มอยู่ไหมมันขึ้นไหม
ตัดแล้วฝนมาได้ดำนา
เนี่ย นี่ละหมองเลี้ยงงัวเพิ่นหญ้าหลาย
ท่าน้ำ นายังสองไร่ท่าน้ำ
โอ้ยยังสองไร่นึงสบาย มาตัดอันนี้ก่อนนี่ ตัดออกโลดมันจังสิได้กิน เป็นจังไดปลาดุกเจ้าบาดนี่ โอ้ยังยับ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 อยู่ ฝนกำลังสิมาอีกน้ำ เอาใบผงชูรสให้มันกินนั่น ปลาดุกหน่อย เอาใบอันไหนมันกินถึกแล้วนี่
เกลือแต่ยามเช้า
ใบผงชูรสนี่ต้นนี่ เด็ด
กับแลง
เด็ดให้มันโหลดนี่ ใบผงชูรสอ่อนๆนี่
มันได้ถ่ายน้ำ
ถ่ายอยู่บ่น้ำบ่ทันได้อันนี้อยู่ นี่เด้หม่องมันแตกหม่องมันซึมนี่แหละนี่ นี่ คันว่าน้ำหัวน้ำซึมต้องซึมลงนี่มันแตก เห็นบ่มีขี้อัน มีขี้ปวกขึ้นมาอยู่นี่
ละกินยาใหม่บัด ปลาออกแล้ว
พูนะ ปลาน้อยปลาน้อย โอ้ผักอันนี้ก็อยู่เสยเนาะบาด ผักเกษตร
บ่มีดินก็อยู่ผักเกษตร
โอ้ยตั้งแต่อันดินอยู่ในดินก็บ่แห้งแล้วนี่ ซุ่มดินซุ่มหยังอยู่ด้วยนี่ ดินอยู่ในสระนี่ก็ มันก็มีดินอยู่แต่ว่าน้ำมันจักหน่อยโพดอยู่เติมน้ำมันอีกนี่ น้ำมันหน่อยโพดเห็นบ่ค่อยเลี้ยงน้ำบักหลายเด้ น้ำหน่อยแนวนี่มัน หายใจอิ่มบ่ล่ะปลา500กว่าตัว600กว่าตัว โอ้ยอันนั้นก็โยดลงเบิดล่ะขาดเบิดล่ะ ผ้าใบผ้าเบยก็ดี โอ้ย อื้อโอ้ย เลาะบ้านยามแลงครับพี่น้องมื้อแลงว่าสิไปลาบปลาตอง ก็เลยมาเบิ่งผักนำ ผักเมกผัดบ่ได้ตัดมันก็เลยบ่ได้ปงจักเที่ย เห็นยอดบักกอกแล้วอยู่หั่น ยอดบักกอกฝนนี่เลยกำลังมานี่ถ้าเอาน้ำฝนนี่ โอ้ยบักนาวข่อย ดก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  น้ำหัวน้ำสวนบักนาวนะ น้อยเกี่ยงๆมึนๆนี่พี่น้องนี่น้ำหลายๆแนวนี่ บีบนิ่มๆนี่แม่นรสแล้วนี่ เอาไปใส่ก้อยปลาลาบปลาได้เบิด โอ้ หูอีหยังนะหูบ่ใหญ่นึงหั่น มีหูมีถ้ำไว้แถวนี่ ที่แรกก็หกอยู่บ้านนี่เปลี่ยนแล้ว เติมน้ำให้มันจักหน่อย มันอยากแห้งโพด แต่น้ำ ซาแต่เก่าเขาเอาขึ้นฮอดขอบสาพุ่นเด้
มันหัวนี่แหล้วมันบ่อยู่
หาแนวมาหยามันเอานี่เด้นี่เด้เฮาซุมมันแตกนี่ เป็นห้อยเป็นห้อยอยู่นี่ เอาแนวมาหยามันเอา พุ่นฟังพุ่นก็แม่น มันแตก
เดี๋ยวปูนมาใส่สัญญาณมันนั่น
ฝนตีสิห้ำ เอาปูนมาใส่กับฝนห้ำหล่นแล้ว อากาศกำลังดีพี่น้องยามมื้อแลง เบิ่งตู้ลำโพงข่อยเอาคุ้มไว้อย่างดี ตู้ลำโพงขาลำโพง นะครับขาเหล็กโครงเหล็กเก็บไว้นี่ละ นะครับ โอ้ยอันนี้ของเซียวน้ำ บ่เห็นกันแล้วซุมื้อนี่เฟซไลน์ก็บ่เห็น นะครับบ่ได้ทักทาหากันเลยทาง YouTube กับมิตรซีรี อยู่ไสน้อเซียวน้ำข่อยน้อ บ่เห็นกันแต่โดนแล้วบ่ได้คุยกันเลย เสียงใดน้ำกะ ตัวอยู่หน้านี่แล้วสิได้ใส่ไหม เอกสารบ่ ขอบคุณครับ เอกสารเอามาเก็บไว้ยามเดินทาง ใบฉีดวัคซีน ยามเดินทางเพิ่นได้ใช้ตัวนี้เพราะว่าปกติเอาแต่อยู่ในโทรศัพท์อ้างเพิ่นพี่น้อง นี่ครับใบฉีดวัคซีนเพิ่นว่าอยากได้แนวนี้เจ้าหน้าที่ทั้งสปป.ลาว นะครับยามเอาข้ามไปก็เอาตัวนี้ยืนยันให้เพิ่น นะครับเป็นเอกสาร ของอยู่ในแอปนะพี่น้องแอปหมอพร้อมนั่นนะครับ นะเพิ่นปิ่นมาให้ก็พอดีละสิเอาไว้นำ ยามเดินทางใส่ตัวนี้นะพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ ใช่ล่ะไปละบอกคุณครู ครูเอามาส่ง เก็บไว้เป็นเอกสารเวลาเดินทางนะครับใบฉีดวัคซีนพี่น้อง นะครับเพราะมันจะได้อ้างอิงย่ำเฮาข้ามด่าน เห็นเพิ่นถามเพิ่นว่าก็ไปปิ้นมาเด้อเพิ่นว่านะครับปกติเอาอยู่ในรูปโทรศัพท์ให้เบิ่งเพิ่นก็ ว่าให้ไปเอาปิ้นแบบนี้มานะครับเป็นเอกสารย่ำเดินทาง นะครับอ๋อ ขี้ฟ้าก้อนนี้ มาก้อนเดียวขู่รู้เลยพี่น้องเอ้ยยามมื้อแลง ฮะ แดดลมตกแล้วค่ำมาแล้วบาดนี้ก็มีขี้เมฆนะครับ ได้พาสปอร์ตพุ่นละพี่น้องจังสิเมื่อสำหรับพี่น้องถามทั้งสปป.ลาวเพิ่นก็ถามมาเด้อ FC ว่าสิข้ามมื้อใด ถ้าพาสปอร์ตมาพุ่นละครับเพราะว่าเฮาต่อพาสปอร์ตบ่ทันได้อยู่พี่น้องนะครับถ้า ให้เพิ่นส่งมาให้ทั้งไปรษณีย์มื้อนี้ก็เขาไปถามแล้วว่าท่านเห็นมาอยู่เพิ่นว่า น่าจะบ่เกินมื้อสองมื้อนี่ดอกนะครับเดี๋ยวจังไดจังว่ากันทั้งพุ่นทีมงานนักดนตรีเฮาพอดีละนักร้องนักดนตรีพอดีดำหน้าแล้วสิได้ตุ้มโฮมกันสุดใหญ่บาดนี้ นะครับ เข้าบ้านอะคาเดมี่พอได้ซ้อม นะครับ ซ้อมกันแล้วก็ หาเพลง ต่างๆนานามานะครับพี่น้องเนาะเอาไปฮอดพุ่นจังไดก็จังสิไลฟ์สดสู่พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมนั่นละนะครับแต่ว่าช่วงนี้ยังอยู่บ้านอยู่นะครับถ้าพาสปอร์ต ได้พาสปอร์ตมาก็จังสิเมื่อ นะครับพี่น้องเอาโอเคครับคลิปนี้คำนี้แรงนี้นะครับพี่น้องคือจะเอาซ้ำนี่ละครับผมสบายดีอยู่ดีมีแห้งย่ำแรงคือเก่าครับผม บ้านน้อยจันร้อยฝนตกห่ำอีกแล้วมื้อนี้เบิ่งส่ง นะครับเดี๋ยวเอกสารไปเก็บก่อนบัดเนี่ย ยาวๆจวดจวดเพิ่นว่า